จะให้ทายสีประจำตัวของวง PROXIE เริ่มคนแรกก่อนชมพู แดง พีชอะ
สีชมพูค่ะ
ถูกค่ะ
จริงๆก็ชอบสีชมพูอยู่แล้ว แล้วมันก็แบบสดใส
ข้อที่2คิมเหลืองแดงอะ
สีเหลืองค่ะ
ถูกค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายพี่กันสีประจำตัวของเขาคือสีอะไร
สีส้มค่ะ
สีส้มเนาะแม่
ถูกค่ะ
อปัจชเยปฏิเถเถนะ
ขอเชิญพี่แป๊บหน่อยค่ะ
ส้มแดงเหลืองมันคือยาสีฟันของเราให้เลือกไปคนละสีแล้วไปลองแปลกลับมาตอบว่ามันคือรสอะไรอร่อยไหม
แปรงแล้วรู้สึกสะอาดมาก รู้สึกว่ามีรสชาติเหมือนของกินอะแปรงแล้วแบบอยากแปรงอีก
ก็รู้สึกว่าแบบมีกลิ่นแบบว่าหอมอ่อนๆแบบเหมือนของใบชาไหมเวลาแปรงรู้สึกสะอาดแต่ก็เหมือนได้กินแบบเครื่องดื่มเลยแต่ว่าไม่แน่ใจว่าคืออะไร
แดงเลมอนโซดา
หนูคิดว่าน่าจะเป็นชาไทย
ถูกต้อง
Ayoi
Ayoi บอกต่อ